ตรงนี้อยากจะเรียนถามพี่ทวีก่อนเลยในฐานะผู้อาวุโสของรายการนะครับว่าพี่ทวีมองศึกชิงผู้ว่ากทมคราวนี้ยังไงครับแล้วก็แนวโน้มเนี่ยคนที่จะป๊อกเนี่ยจะมีคะแนนทิ้งห่างคนแป๊กมากน้อยขนาดไหนครับพี่ทวี
ผมว่า คนป๊อกถ้าหากดูตามโพลส่วนใหญ่คงจะรู้กันนะฮะ
ครับ
ว่า แต่ก็ไม่แน่นะฮะเรือมันสามารถพลิกได้ตลอดเวลาผมมองอย่างนี้ครับมองเป็นภาพกว้างๆก่อนแล้วกันว่าจริงแล้วมันเป็นการสู้แค่สองฝ่ายหรือสองขั้ว
ครับ
นะคือฝ่ายหนึ่งที่บอกนิยามตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ
ก็มีเบอร์8คุณชัชชาติเติมวิโรจน์ใช่ไหมครับ
อือฮึ อืม
ซึ่งคุณชัชชาติก็ถูกมองว่า มีพรรคการเมืองจากพรรคเพื่อไทยอยู่ข้างหลัง
ครับ
คุณสุปันยืนยันแล้ว คราวก่อนบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะขออิงกระแสคุณชัชชาติคุณชัชชาติก็พยายามจะปัดตลอด นะ
<laughs> ครับ
นะฮะอีกคนหนึ่งคือคุณวิโรจน์นะ
อือฮึ
ในขณะเดียวกันฝ่ายหนึ่งที่ถูกมองว่านะถูก
ครับ
สังคมมองเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็มีอย่าง ตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ดร.เอ
ครับ
ทวี
อือฮึ
นะเบอร์4นะคุณ
ครับ
มา
ฮะ
เบอร์7คุณสกลทีเบอร์3ใช่ไหมแล้วคุณเบอร์ 6มองแล้วนี่มันเหมือนกับว่า
ครับ ครับ
ผมว่ามันเหมือนเมื่อทั้งสองฝ่ายใน อีกฝ่ายที่นิยามตัวเองประชาธิปไตยมีอีกคนคือคุณปิธาทิวารี แต่อาจจะเป็นติ่งๆนะที่
อืม ครับ
ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่
อะฮะ
คือมันเหมือนกับเค้กสองก้อน
ครับ
นะถ้าเค้กก้อนหนึ่งเค้กประชาธิปไตยเค้กก้อนหนึ่งเค้กอนุรักษ์นิยม
อืม อืม
ตรงนี้นะ มันไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่มันเหมือนกับมันมีตัวเด่นๆอยู่ฝ่ายละ
ครับ
ฝ่ายข
อืมั้
วละคนนะ
ครับ
สู้กันนะสู้กัน
ครับ เออ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าในฝ่ายเดียวกันเนี่ยก็แข่งกันเอง
ครับ
แล้วก็แย่งเค้กกันเองอย่างคุณชัชชาติกับคุณวิโรจน์เนี่ยนะฮะ
เออ ครับ
แย่งกันเองแล้วขณะเดียวกันเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหนักหน่อย
อือฮึ อืม
เค้กก้อนนี้นะหารสี่
อืม ครับโอ้
สมมุติว่าในกรุงเทพมีคนที่มีสิทธิ์มีเสียงสักเท่าไหร่ดีครับ
4,400,000 4,400,000
สี่ฝ่ายละประมาณ2 ล้านกว่า
ครับ
โดยเฉลี่ย
อือฮึ
มันอยู่ที่ว่าใครจะรักษา
อืม
เค้กฝ่ายของตัวเองของส่วนของตัวเองได้
ครับ
ถ้าคุณวิโรจน์แรงเมื่อไหร่คุณชัชชาติก็เสียไปแล้วผมไม่เชื่อว่า คนละขั้วกันเค้กคนละก้อนมันจะข้ามมาคะแนนมากันไอ้ตรงกลางอาจจะมีนะ
อืม
แต่ก็คงจะส่วนหนึ่งส่วนน้อยมันก็อยู่ที่ว่าตรงกลางเนี่ยจะเอียงไปฝ่ายไหน
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าฝ่ายที่นิยามตัวเองประชาธิปไตยดูจากโซเชียลมีเดียดูจากอะไรแล้วเนี่ยฝ่ายนิยามประชาธิปไตยนะฮะ
ครับ อะฮะ
ก็ จะเลือกไม่คุณวิโรจน์กับคุณชัชชาติ
ครับ
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า
อืม
ก่อนนั้นนะคุณชัชชาติค่อนข้างจะลอยลำแล้ว
อ่าฮะ
อันนี้เพราะว่าเค้กของตัวเองไม่มีใครมาแย่ง
ครับ
เพื่อไทยไม่ได้ส่งคนลงเลยค่ะ
อืม
นะ แต่พอคุณวิโรจน์ลงมาเนี่ย
ฮะ อืม
ดูจากโซเชียลมีเดีย
อืม
คุณวิโรจน์เริ่มแรงมา
ครับ
จากการที่คุณวิโรจน์ไปดีเบต
ครับ
นะคือผมไม่ค่อยเห็นนโยบายของทั้งหมดที่ในการเลือกตั้งเท่าไหร่ว่าใครทำอะไร
อ่าฮะ
สื่อเองก็ไม่ค่อยได้ตามสื่อเองตามแต่ว่าโพใครมา
ครับ ครับ
กับว่าใครไปหาเสียงที่ไหนยังไงไปใครเป็นสีสันมากกว่าแต่ไม่มีใครจบนโยบายว่าเฮ้ยของคุณชัชชาตินโยบายอันนี้จะทำกระบวนการทำยังไงคิดยังไง
อืม อ่าฮะ อืม
คุณวิโรจน์นะคุณวิโรจน์เคยมาปูพื้นเรื่องสนามหลวงก็จบไปจาก
ครับ อืม อืมฮึ อืม
ซึ่ง เท่าที่สังเกตดูเนี่ยถ้าหากมีการดีเบตเยอะๆเนี่ยคุณวิโรจน์จะได้เปรียบจากการที่
ครับ
นะดูจากโซเชียลมีเดียผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเริ่มมาแล้วบอกว่าโอ้นะและน่าสังเกตนะใน
อืม
Facebook เนี่ยเวลาจะส่งซิกกันคือตอนนี้กองเชียร์ถ้าดูใน
ฮะ
Facebook ในโซเชียลมีเดียกองเชียร์จะสนุกกว่าคนหาเสียง
<laughs> ครับ
แล้วดูข่าวดูอะไรต่างเพราะอะไรนะแต่นี้เริ่มมีการแล้วผมจะนั่งรถเมล์สายหนึ่งนะไม่ยอมนั่งสายอื่นแล้วชีวิตนี้สายหนึ่งอีกคนบอกผมนั่งเมื่อก่อนผมเคยนั่งสายหกแล้วตอนนี้จะมานั่งสายสามอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ <laughs>
มีลักษณะการส่งซิกส่งสัญญาณ
อ่าฮะอ่าฮะเออ
เปิดตัวเลยก็ได้นะอย่างคุณบรรยงพงษ์พานิชก็บอกว่า
ครับ
ผมเลือกเบอร์หนึ่งนะฮะ
เออครับ
อย่างที่อาจารย์เกษียณ
อืม
นะ เบอร์หนึ่งอะไรนี่นะฮะผมนั่งสายหนึ่งในขณะอีกฝากพวกกลุ่มดาราอย่างคุณวิดีโอแก
อืม ครับ
ก็บอกว่าผมนั่งเมื่อก่อนผมเคยนั่งสายหกตอนนี้ผมจะเปลี่ยนมานั่งสายสามแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืมทำไมเขาย้ายบ้านกันเหรอ
นะคือเปลี่ยนสายนะสายหกอาจจะอ้อมไป
<laughs> ครับ อ่าฮะ
นะ อ้อมไปเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่ว่า
เออ
คะแนนของคุณชัชชาติจะดึงจากคุณวิโรจน์ได้เท่าไหร่นะ
อืม
เต็มไม่ใช่ดึงจากคุณสกลทีนี่ดึงจากตัวเองดึงจากคุณวิโรจน์เท่าไหร่
ครับ
วิโรจน์จะแย่งจากคุณชัชชาติได้เท่าไหร่
อืม
ซึ่งในโพลจากที่ฟังดูนะฮะผมก็ไม่ได้ดูตามละเอียดนะก็คิดว่าคุณชัชชาติไม่ต่ำกว่า800,000
ครับ
ถึง 1 ล้าน
อือฮึอือฮึ
ที่ ดูจากข่าวนะ
ครับ
มันแต่ว่าการเมืองนี่นะการจะโยกคะแนนกันเนี่ยมันไม่ยากหรอก
อืม ครับ
มาดูอย่างคุณสกลทีครับก่อนหน้าที่เงียบมาตลอด
อืม ครับ
นะอยู่ๆคุณอัศวินไปดีเบตช่องสามรายการคุณประยุทธ์คุณ
อืม อ่าฮะ ครับ
ดาราคุณกรรชัย
อืม
ก็ไปเจอเค้กของหมู่บ้านเสรี
ครับอ่าฮะ
แล้วก็ตอนนั้นแหละฮะคะแนนคุณเริ่มมาทางคุณสกลทีแล้วในฝ่ายของ
ครับอือฮึ
อีกฝ่าย นะ
อ่า
สกลทีบอก ตอนนั้นคุณต้องยอมแล้ว คะแนนของคุณอัศวินตกลงจากการดีเบต การ
ครับ
รายการ
อืม
และที่สำคัญไม่กี่วันเนี่ย ใครบอกการเมืองครั้งนี้ไม่มีการแทรกแซง
อือฮึ อืม
แทรกแซงว่าแทรกแซงหนักมาก
อืม
แล้วไม่ธรรมดาไม่คนธรรมดานะ
ครับ
พระพิรุณนะแทรกแซง
อะฮะ
เมื่อ2 วันก่อนฝนตกหนักนะฮะแล้วก็โอ้โหรูปเต็มโซเชียลเลย
<chuckles> ครับ
นะเป็นรูปคุณป้ายคุณอัศวินอยู่กลางน้ำอย่างเงี้ย
เออ <chuckles> ครับ
สองช็อตนี้ผมคิดว่าทำให้คะแนนของคุณอัศวินอาจจะดู
อืมจมน้ำเลยเหรอ
นะ
<chuckles>
ผมเห็นในเฟซนะแบบ
เออ ครับ
กลุ่มที่เชียร์ฝ่ายตรงข้ามก็จะเอาเนี่ยแชร์กัน รูปโปสเตอร์คุณอัศวินจมน้ำสองเคสนี้ผมว่าคะแนนเสียงเนี่ยนะของคุณอัศวินเนี่ยจะมาทางคุณสกลที
อืม ครับ เออ อะฮะ
นะ ก็ส่วนคุณรสนานี่ก็คงจะเหนียวแน่นจากทางของฝ่ายพันธมิตรนะ
อืม ครับครับ
ที่ทางฝ่ายพันธมิตร
อือฮึ
NGO บางกลุ่มที่หนุนอยู่นะ
อืม ครับ
ดร.เอนี่ผมคิดว่า แกมาวันเปิดยังไงวันทุกวันนี้ก็ยังอยู่คงเดิมไม่ได้มีอะไรหวือหวาขึ้น
อือฮึ
ไม่ได้มีความหวือหวาผมคิดว่า
อืม
ก็อาจจะถูกนำห่างๆด้วยซ้ำไป
ครับ
ผมคิดว่าคุณชัชชาติน่าจะยัง
อือฮึ
มาอยู่
ครับ
อาจจะเป็นวิโรจน์แล้วก็คุณสกลทีเนี่ยเบียดกันมา
อืม อืม
ในความรู้สึกผมนะผมคิดว่าคุณสกลที
ครับ
เบียด
อะฮะ
นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถึงแม้มันจะต้องดูว่าในฝ่ายของกลุ่มอนุรักษ์ที่ถูกกองอนุรักษ์หมายถึงว่ากองเชียร์ทั้งหลายอ่ะ
เออ อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนนะที่มีชื่อเสียงของประเทศตอนนี้บอกว่าเราต้องเลือกเชิงยุทธศาสตร์
ครับ อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหมเพราะว่าการเลือกเชิงยุทธศาสตร์ผมก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงนะแต่ว่า
ครับ ครับ
คือผมคิดว่า ในฝ่ายที่บอกให้เลือกเชิงยุทธศาสตร์
อือฮึ
มันมีหลายคนนะ
ครับ
และจะยอมกันหรือเปล่าและใครจะยอมใคร
อา
ซึ่งตรงนี้ยังไม่ชัดเจนเลยนะว่าใครจะยอม
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าแข่งกันแบบโอ้โหฝ่ายละหนึ่งแล้ว
อือฮึ
อีกฝ่ายนึงพวกแปรพวกที่เป็นแบบไม้ประดับอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ยอมหาเสียงอย่างนี้นะฮะแล้วก็เพื่อเทคะแนนให้คนเพื่อชนะไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ซึ่งแต่พอบอกว่าเลือกเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าคุณสกลทีก็ไม่ยอมนะตรงนี้เพราะตัวเองมีโอกาสนะ
ครับ
คุณอัศวินก็คงไม่ยอมเพราะตัวเองก็คิดว่าตัวเองมีโอกาส
อืม
รจนาก็ต้องหวงคะแนนของตัวเองแล้ว
ครับ
นะฮะที่มีปรับเป็นไปไม่ได้เลยงั้น
อะฮะ อืม
โอกาสจะเลือกเชิงยุทธศาสตร์ที่ผ่านมามันเป็นไปได้ นะฮะที่จะโยนคะแนนกันในการเมืองเราโยนคะแนนกันได้คืนเดียวก็โยนได้แล้วนะฮะ
อืม ครับเออ
แต่ว่าจากปัจจัยตรงนี้ผมคิดว่าการเลือกเชิงยุทธศาสตร์ที่พยายามพูดกันเนี่ยไม่น่าจะ
ครับ
work และวาทกรรมเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะ work นะเมื่อคราวที่แล้วเดี๋ยวทราบว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าของ
อืม
บัตรเข้ามา ซึ่งคราวที่แล้วนะฮะ
ครับ
มันเป็นการสู้กันเดี่ยวๆนะฮะ
เออ
แล้วคนเนี่ยกลัวคุณทักษิณ
อืม
กลัวคุณทักษิณบอกไม่เลือกเราเขามาแน่เนี่ย
ครับ
คะแนนก็เลยพลิกไปทั้งที่ ผู้ว่าคนเก่านั้นก็ไม่ ก็แบบ รู้ว่าพรรคจะเลือกหรือไม่เลือกอยู่แล้วนะ
อืม
เพราะว่าไม่ได้มีอะไรประทับใจเลย
ครับ
แต่ด้วยความกลัวคุณทักษิณ
เออ
แต่ผมถามสถานการณ์นั้นวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว คนไม่ได้กลัวคุณชัชชาติ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ คนไม่กลัวคุณชัชชาติ
ครับ เออ
บอกว่ามีบอกว่าถ้าเกิดไม่เลือกเราเขามาแน่ชัชชาติมาแน่อะไรแล้วก็โยงชัชชาติคุณทักษิณไอ้ตรงนี้มันแผ่วนะไอ้ความกลัวตรงนี้มันน้อยผมคิดว่าวาทกรรมอันนี้ก็จะไม่
ครับ อืม อา อืม
work ไอ้การเลือกตั้งยุทธศาสตร์ก็จะไม่
อืม
work ไอ้การใช้วาทกรรมก็จะไม่ work
ครับ
ผมคิดว่าก็ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ก็กลายเป็นฝ่ายไว้ใจผมว่าระหว่างคุณวิโรจน์คุณชัชชาตินี่แหละ ในอีก4-8
อือฮึ
ชั่วโมงจากนี้นะฮะ
อืม
จะเป็นยังไงอาจจะมีคุณคทีเข้ามานะมาแทรกนะฮะ
ครับ เออ ครับ
ส่วนสกเนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็นระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเป็นส่วนใหญ่ เท่าที่ฟังเสียงดูนะ
อืม
เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐนี่ผมคิดว่าครั้งนี้
อือฮึ
คงหมดแล้วแหละสกคงไม่มีโอกาสแล้วก็อาจจะลุกลามถึงสสในกรุงเทพด้วยว่าจะตัดสินใจยังไงกับอนาคตทางการเมืองของตัวเอง
อืม อา
เพราะว่าถ้าสกไม่มาเนี่ย
ครับ ครับ
โอกาสจะลงกรุงเทพแล้วมันจะได้กลับมาเนี่ยนะ
อือฮึ
มันยาก
อืม
งั้นสกก็เป็นตัวชี้ขาดเหมือนกันว่า
ครับ
พรรคการเมืองระดับประเทศจะอยู่ยังไงใครจะไปใคร
อาอะฮะครับ